ครั้งแรกที่ไปเห็นเรือเนี่ยเราก็คิดว่า โหเรามาไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย พอเราไปทำงานเนี่ยมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราคิด ไม่มีวันหยุดเลย คุณมีความอดทนมากแค่ไหน มันก็เหมือนเป็นบททดสอบนะคะว่าเราจะผ่านมันไปได้ไหม ก็มีหลายคนนะคะที่ผ่านตรงนั้นไปไม่ได้แล้วก็โอเคขอกลับบ้าน เราต้องเก็บเงินกลับไปบ้านให้ได้มากที่สุดกิ๊กทำมา สอง ปีค่ะ ก็หลายแสนค่ะ ถ้าเราไม่ได้ทำงานเป็นลูกเรือ เราไม่มีทางได้มาที่นี่แน่ ๆ เลย ล่าสุดกิ๊กดูแล สอง ส่วน คือในส่วนของลูกค้าค่ะ กิ๊กจะอยู่ในส่วนของ Chef's Table ละค่ะ คือจะเป็นห้องอาหารที่เรียกว่าเป็นคอร์สที่แพงที่สุดของบนเรือเลยค่ะ ในส่วนของลูกเรือกิ๊กก็เป็นทีมที่ดูแลกัปตันกับทีมของผู้บริหารของในเรือค่ะ กิ๊กจะเป็นพนักงานเสิร์ฟ สมมุติว่าเป็นส่วนของ Chef's Table ใช่ไหมคะ ก็จะมีเชฟใหญ่ของเรือค่ะ จะปรุงอาหาร เราจะเป็นคนดูแลลูกค้าในส่วนของเครื่องดื่มกับอาหารนั้นๆ เรือของเราเป็น Fun Ship ใช่ไหมคะ พอเราได้มีโอกาสไปดูแลลูกค้าแล้วเนี่ย เรือทั้งเรือเนี่ยจะมีแต่ความสนุกสนานจริงๆค่ะ มีสระว่ายน้ำ มีดนตรีเล่นตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่เคยหลับไหลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยความวัฒนธรรมฝรั่งด้วยอะนะคะ ก็จะแบบเฮฮากันเหมือนเพื่อนเลยค่ะ ลูกเรือเนี่ยรวมกันแล้วเป็นร้อยประเทศเลยนะคะ ถามว่าอยู่มาจากประเทศอะไร ซึ่งพูดชื่อมาแบบมันมีประเทศนี้บนโลกด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นความน่ารักอย่างหนึ่งบนเรือด้วยอะค่ะ พอไปถึงปุ๊บ ครั้งแรกที่ไปเห็นเรือเนี่ยเราก็คิดว่า โหเรามาไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เรือลำใหญ่มาก ลำใหญ่มากๆ หลังจากนั้นห้าโมงเย็นทำงานเลยค่ะ อีก แปด เดือนเราไม่มีวันหยุดเลย มันก็ล้าแหละค่ะแรกๆ แต่พอหลังๆ มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ เหนื่อยเราก็พัก นอนพัก หาเวลาพัก การออกไปเที่ยวข้างนอกนั่นคือการพักผ่อนของเรา เรากลับมาเราก็เหมือนชาร์จตัวเอง จากที่เราคิดว่าเฮ้ยมันจะต้องอยู่เรือนานๆแน่เลยเหมือนที่กิ๊กคิดตอนแรกกลับกลายเป็นว่าหุย happy จังเลยได้ออก port อีกแล้ว ไม่เคยเห็นที่นี่เลยเดี๋ยวเราออกไปดูตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า จริงๆ กิ๊กจะตื่นเต้นกับทุกๆสถานที่ ถึงแม้ port เนี้ยกิ๊กจะออกแล้วอ่ะกิ๊กก็จะออกไปอีก กิ๊กชอบออกไปเห็นสิ่งที่แบบเราไม่รู้ว่าเราจะได้กลับมาที่นี่อีกหรือเปล่า เพื่อนก็จะแซวว่า you ออกตลอดเลยนะ you ไม่เคยเหนื่อยเลยเหรออะไรเงี้ยแต่กิ๊กคิดว่าเนี่ยมันคือการพักผ่อนของเรา การได้ออกไปเห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็น ที่ที่กิ๊กประทับใจที่สุดก็คือเบอร์มิวดาเนี่ยแหละค่ะ เป็นเกาะเล็กๆ ไม่ได้มีอะไรฉูดฉาดให้เรารู้สึกว่าว้าวอะไร แต่ว่าเรารู้สึกว่าที่นี่คือเบอร์มิวดานะ มันคือมันคือสิ่งที่แบบถ้าเราไม่ได้ทำงานเป็นลูกเรือ เราไม่มีทางได้มาที่นี่แน่ ๆ เลย
ฮัลโหล roommate ฮัลโหลอัมเบอร์คอฟอันนี้เป็นที่ที่ถ่ายทำ Jurassic Park นะจ๊ะ บอกก่อน
เริ่มต้นเลยนะคะ เราไปแบบเราไม่ทราบอะไรเลย เราตั้งใจเลยว่าโอเคฉันมาที่เนี่ยไม่ว่าฉันจะได้รับหน้าที่อะไร เราต้องทำให้ดีที่สุด พอเราไปทำงานเนี่ยมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราคิด เราไม่ได้ไป service ลูกค้าเลย เราต้อง service ลูกเรือด้วยกันเองก่อน ซึ่งมันค่อนข้างหนักมากจริงๆค่ะ เพราะว่าลูกเรือทุกคนเหนื่อย เราเป็น waitress ใช่ไหมคะ เราเริ่มต้นจากการเสิร์ฟลูกเรือด้วยกัน ทุกคนเหนื่อยทุกคนทานเยอะ เราต้องเติมอาหาร ถามว่าเหนื่อยไหม ตอนแรกๆมันมีช่วงเวลาปรับตัวอยู่แล้วค่ะ แต่เราอะค่อนข้างเตรียมตัวเตรียมใจไปอยู่แล้วแล้วกิ๊กอะเป็นคนที่ไม่กลัวงานหนัก ทุกคนต้องทำงานวันละ สิบ ชั่วโมงต่อวันนะในเดือนแรก ๆ เลยอะกิ๊กได้รับคัดเลือกให้เป็น nominee employee of the month นะคะ ด้วยความที่เป็นคนไทยด้วยอะค่ะ เราก็จะค่อนข้างมีความนอบน้อม มี service ไหมหลังจากนั้นก็คือได้เริ่มขึ้นไปทำงานกับลูกค้าเราอะตั้งใจว่าโอเค เราใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเท่ากัน แต่ว่าเราต้องเก็บเงินกลับไปบ้านให้ได้มากที่สุด อันนี้กิ๊กทำมา สอง ปีค่ะ ก็ก็หลายแสนค่ะ รายได้อะค่ะ ขึ้นไปตอนแรกเลย เราไปดูแลลูกเรือด้วยกันกิ๊กได้ เก้าร้อย เหรียญ มันก็ประมาณ สามหมื่นเนาะต่อเดือน เมื่อไหร่ที่เราขึ้นไปดูแลลูกค้าเราก็จะได้ทิป เงินเดือนเราก็เพิ่มมากขึ้นทำมากก็ได้มาก แล้วหลังจากนั้นมันก็จะมีแยกไป restaurant ต่างๆ พอเรามีประสบการณ์มากขึ้น เราขอโอกาสจากเจ้านาย ล่าสุดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าตีเป็นเงินไทยกิ๊กได้เงินเดือนประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่นนะคะ ถ้าเกิดสมมุติกิ๊กได้โปรโมทเป็น steakhouse ก็น่าจะรวมๆอยู่ที่เฉลี่ยประมาณแสนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ steakhouse เนี่ยค่อนข้างจะเป็นห้องอาหารที่สร้างรายได้มากที่สุด มันก็เหมือนเป็นบททดสอบนะคะว่าเราจะผ่านมันไปได้ไหม ก็มีหลายคนนะคะที่ผ่านตรงนั้นไปไม่ได้แล้วก็โอเคขอกลับบ้าน มีช่วงเวลาที่เราเหนื่อยที่เราท้อแต่ว่ากิ๊กจะเป็นคนค่อนข้างจะ enjoy กับสิ่งรอบข้าง แล้วก็เรารู้ว่าเราอ่ะกำลังทำอะไรอยู่ เรามา แปด เดือน แต่เรารู้ว่าเรามีวันกลับแน่นอน เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เราอยู่เราอยู่ยังไงให้เรา happy เราเหนื่อยเราหาวิธีกำจัดความเครียดออกไปไปนั่งคุยกับเพื่อนชาตินู้นชาตินี้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันสำหรับกิ๊กมันก็เป็นวิธีที่แบบทำให้เราเวลาผ่านไปเร็ว แล้วก็ไม่ได้แบบมาโฟกัสว่าโหเมื่อไหร่จะได้กลับบ้านสักทีเหนื่อยจังเลยวันหยุดก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยสำหรับกิ๊กไม่ได้คิดแบบนั้น มองย้อนกลับไปกิ๊กคิดว่ามันไม่ง่ายค่ะ แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันยาก จากตอนแรกที่เราคิดว่าเราอ่ะมุ่งที่รายได้เป็นหลัก ตอนนี้กิ๊กกลับมองว่ามันเปิดมุมมองใหม่ให้กับเรา การที่เราได้ทำงานกับชาวต่างชาติ เจ้านายเป็นชาวต่างชาติ ค่อนข้างจะมีกฎระเบียบ มีความยืดหยุ่น แต่มันเป็นสิ่งที่คิดว่าเรา happy เราได้เรียนรู้ภาษานู้นภาษานี้เที่ยวตามที่ต่างๆ มันกลับกลายเป็นว่ามากกว่าเงิน มันคือประสบการณ์ที่เราคิดว่าถ้าเราไม่ได้ทำงานเนี้ยเราคงไม่ได้รับประสบการณ์เหล่านี้แน่ๆ กิ๊กโชคดีตรงที่กิ๊กเป็นคนที่ค่อนข้างจะเรียนรู้แล้วก็ไม่ได้คิดว่าไม่ไหวแล้ว หรือว่ายากจังเลย เพราะว่ากว่าเราจะไปถึงตรงนั้นได้ กิ๊กก็บอกเลยว่ามันไม่ง่ายเหมือนกัน และกิ๊กก็ตั้งใจมากๆ เราเลยพยายามมองให้มันเป็นเรื่องที่ สนุกเรื่องที่เราอยากจะเรียนรู้ไปกับมันสำหรับคนที่สนใจอาชีพนี้นะคะที่คิดว่ามันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยสำหรับคนที่อยากจะเก็บเงิน เพราะว่ารายได้เนี่ยค่อนข้างมากแล้วเราก็ไม่ได้ต้องเสียไปกับค่าใช้จ่ายต่างๆ เราได้ไปเห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็น เราได้ไปเที่ยวโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินไปเอง บางที่ที่เราแบบไม่ได้คิดว่าเราจะได้ไปเราก็ได้ไป แต่ข้อเสียแน่นอนค่ะ มันก็มีเมื่อคุณได้เงินมาเยอะ แล้วคุณไม่เก็บ เท่ากับคุณก็ไม่เหลือ แน่นอนนะทำงานหนักค่ะ ก็คือทำงานหนัก แปด เดือน ไม่มีวันหยุดเลย คุณมีความอดทนมากแค่ไหน ถ้าคุณ happy ที่คุณจะอยู่ได้ แปด เดือน กับรายได้เท่านี้ กับสิ่งที่คุณไปเจอ นั่นนะคะกิ๊กคิดว่าก็น่าสนใจ คุ้มค่าที่จะไปลองดูค่ะ